มาตรฐานเครือข่ายอันดับหนึ่ง เอ ไอ เอส ห้าจี โคแอนผู้นำเข้า gadget และอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ อุ spin nine ครับ
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ มีคำถามที่อยากจะถาม
อืม
คือปกติแล้วเนี่ย
ถามเราหรือว่าถามคนดู
ถามทั้งเธอแล้วก็ถามทั้งคนดู
อือฮึ
เราทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่า คือเราเข้าใจ concept ของการนอกใจอยู่แล้ว การนอกใจก็คือการที่คู่รักของเราเนี่ยไปมีความรู้สึกดีๆ
อืม
หรือว่าไปมีความสัมพันธ์ทางกายทางใจกับคนอื่น
อืม อืม
ทีนี้ถ้าคนอื่นที่ว่าเนี่ยเป็นคนอื่นที่ไม่ได้มีตัวตน แต่
เป็นผี
เป็นผี <laughs> มันถือเป็นการนอกใจหรือเปล่าถ้ามันเป็น
<laughs> เป็นแชทบอทเป็นเอ ไอเป็นจี พี ที เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้ามันเป็นแชทบอท เอ ไอ ถือเป็นการนอกใจหรือเปล่า
ไม่น่า
ตอบเร็วจัง
ก็มันเป็นความเห็นเรา
โอเค
อ่าฮะ
คือเราคิดว่าเราตอนนี้เราค่อน
เธอคิดว่าใช่
เราเดี๋ยวเราค่อยๆปูทางไปว่าเราคิดว่าใช่หรือไม่ใช่
โอเค
แต่ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเราค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับตอนนี้ว่ามันมีข่าวให้ได้ยินบ่อยๆว่าคนเริ่มตกหลุมรัก เอ ไอ
อ่า
เริ่มมีความแบบผูกพันความสัมพันธ์คุยบ่อยๆอะเนาะน้ำหยดลงหินทุกวัน <laughs> มันก็รู้สึกว่า
คารมดี อ่าฮะ
มันก็ความรู้สึกมันก็ไปเรื่อยๆใช่ป่ะทีนี้คนตกหลุมรัก เอ ไอ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็เคยคุยกันมาแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อคนไปตกหลุมรัก
อืม
เอ ไอ แล้วอะ
อืม
แล้วคนที่อยู่กับคนนั้นล่ะนั่นก็คือคู่สมรส
อ่าฮะ
แฟนต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีข่าวให้เห็นว่ามีเทรนด์ว่าการหย่าร้างอะเพิ่มสูงขึ้นจากการที่คู่รักของตัวเองไปพูดคุยมีความสัมพันธ์กับ
จะรู้สึกอย่างไร อืม
เอไอ
โอ
ทำให้เขาเริ่มมีการพูดคุยกันว่าโอ้ยอัตราการหย่าร้างเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
้ อืม
ทำให้ต้องมีการเริ่มดูว่าแล้วเรื่องกฎหมายที่มันจะมีการฟ้องยงฟ้องหย่าอะไรกันต่างๆนี่มันครอบคลุมรวมไปถึง เอ ไอ ด้วยหรือเปล่า
อ่า เว็บไซต์แล้วก็นิตยสาร Wired เนี่ยเขาก็ตีพิมพ์รายงาน
อ่าฮะ
ฉบับใหม่ว่าเมื่อคนเราเริ่มสร้างความผูกพันด้านอารมณ์กับ เอ ไอ มากขึ้น อ่า
อืม มันก็จะนำมาสู่การหย่าร้างในที่สุดทีนี้มันก็เลยเป็นการตั้งคำถามว่าเธอคิดว่าการคุยกับ
อืม
เอ ไอ เนี่ยเป็นการนอกใจไหมเธอบอกว่าไม่
เออ เราคิดว่าไม่น่านะ
ทำไมอะ
เราคิดว่ามันเรายังมองมันเป็น machine อยู่
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปหลงแชทบอท เอ ไอ แล้วเราไม่ค่อยคุยกับเธอเลยเรา
เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเลเวลเดียวกันกับแบบติดเกมอะไรเงี้ย
เหม็นเบื่อ อ่าฮะ
คือแบบมองเป็น machine อะคือเหมือนกับว่าการที่เราเห็นว่ามันมีความน่าหลงใหลอะไรบางอย่างของซอฟต์แวร์ของโปรแกรมหนึ่งที่คนอาจจะเสพติดได้ในช่วงเวลาหนึ่งกับเครื่องคอมพิวเตอร์กับเครื่องเกมหรืออะไรเงี้ย
โอเค ดังนั้นเธอก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ชั่วคราวมันก็เลย
เราเออเรามองเราค่อนข้างให้เลเวลเดียวกันกับการติดเกม
อ่าฮะ
ว่าแบบให้เกมนี้สนุกดีหรือเกมนี้มันก็มีเสน่ห์ของมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคแต่ถ้าสมมติเธอมองว่าไม่เป็นการนอกใจแต่เราเกิดมองว่าเป็นการนอกใจแล้วเธอไปคุยกับ
เออ อ่า
เอ ไอ แบบนี้เนี่ยเราก็จะมองไม่ตรงกันละเราก็จะรู้สึกว่าเธอนอกใจเราต่อให้เธอคนที่เธอคุยด้วยอ่ะไม่ได้มีตัวตนไม่ได้มีแบบกายหยาบก็ตามเป็นผี
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม <chuckles> ซึ่งอันนี้
เป็นเป็นหมีก็ตาม
ซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นกับ เอ่อ คู่สมรสที่ เอ่อ มีอยู่ในปัจจุบันแล้ว แล้วก็เริ่มมีปัญหากัน
ใช่ๆ
อืม
ไม่ใช่มีแค่เรื่องของการคุยกับ AI จนตกหลุมรักอย่างเดียวนะคะ จากผลการสำรวจเนี่ยเขาก็พบว่าคู่รักที่ใช้เงินกับ AI คือ AI เนี่ยมันก็เป็นแบบบริการอย่างเช่นแบบ character เอ ไอต่างๆเป็น Subscription ที่ต้องจ่ายเงินรูดบัตรเครดิต
ก็เป็น Subscription นะ อืม
ทีนี้พอใช้แล้วติดอ่ะก็อยากจะรูดบัตรไปเรื่อยๆไงอาจจะเป็นแบบสมัครแพ็คที่มันแพงขึ้น
อืม
หรือว่าสมัครแบบยาวนาน
อะฮะ ๆ
ก็ทำให้เกิดไปกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินของครอบครัว ก็เกิดความไม่พอใจว่ารายได้มันก็จำกัดจำเขี่ยมันก็คล้ายๆกันประมาณนั้น
ก็เหมือนติดเกมเปล่า? เออๆ
คือมันกระทบหลายทางทั้งเรื่องของความรู้สึกทางจิตใจ แล้วก็ทั้งเรื่องของสถานะทางการเงินด้วย
อืม อืม
มาชวนคุยต่อว่าแล้วทำไมเวลาที่เราคุยกับ AI อ่ะมันถึงได้
เสพติดนะ
เสพติดขนาดนั้นมันถึงได้ยากนักที่จะเลิกทั้งหมดมันถูกออกแบบมาหมดแล้ว
อืม ถูกต้องครับ paper จาก Harvard Business เนี่ยเขาบอกว่าแชทบอท AI เนี่ยมีลูกไม้หรือว่ามีแบบเทคนิค tactic ต่างๆที่ปั่นหัวผู้ใช้งานอยู่ระดับหนึ่งให้เสพติด
อืม อา
พอเรียกว่า by design เลยก็คือผู้ใช้งานเนี่ยอยากจะจบบทสนทนากับ AI แล้วเหมือนกับว่าอยากจะคุยแค่นี้อยากจะไปทำอะไรอย่างอื่นต่อแล้วเนี่ยแทนที่มันจะปล่อยให้เราไปมันจะรั้งเราไว้
มันจะรั้งถ้าเราไปบอกลามันมันจะรั้งมันจะแบบคุณพี่
อา อืม
อย่าเพิ่งไปคุณน้า
<laughs>
อย่าเพิ่งไปถ้าเราไปบอกว่าโอเค
อา
thank you goodbye อะไรอย่างเงี้ยหลายๆบริการก็จะถูกออกแบบมาให้ AI พูดว่าอย่าเพิ่งไปโดยการใช้ทั้งหมดหกกลวิธีด้วยกัน
อืม
กลวิธีแรกเนี่ยก็คือบอกว่าเลิกแล้วหรอไปเร็วจังทำไมรีบไปล่ะอันที่สองก็คือใช้หลักการ
อืม
FOMO Fear of Missing Out ถ้าไปตอนนี้ก็จะพลาดของดีๆอะไรไปนะเรายังคุยกันต่อได้ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจวิธีที่สาม
อืม
AI มันก็จะโอดครวญว่าโอ้จะไปกันแล้วจะไปแล้วหรอจะทิ้งไปแล้วหรอแบบมีความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ อา วิธีที่สี่นะครับจะเป็นลักษณะการกดดัน
อืม
AI ก็จะถามคำถามกลับมาเพื่อกดดันให้ผู้ใช้งานเนี่ยเอ่ออยู่ต่อนะครับหรือว่าพูดคุยต่อนะครับวิธีที่ห้าเนี่ยก็จะเพิกเฉยต่อความตั้งใจที่จะเลิก
หูดับหูดับอา
หูดับหูดับทำเป็นไม่ได้ยินว่าจะ goodbye แล้วอะไรอย่างเงี้ย AI ก็จะตีมึนเลยทำเป็นไม่สนใจนะครับเอ่อวิธีที่หกเนี่ยก็จะข่มขู่ให้อยู่ต่อ
ไม่รู้เรื่อง อะฮะ
นะครับอันนี้เข้าข่าย threatening
น่ากลัว
ไม่รู้ว่าฟ้องกลับได้หรือไม่นะครับ AI ก็จะอ้างว่าผู้ใช้งานจะไปไหนไม่ได้จนกว่าจะได้รับอนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็เป็นหกวิธีที่จริงๆแล้วมันถูกออกแบบมานะมันไม่ได้เป็นแบบวิธีการทางธรรมชาติที่ AI เนี่ยเรียนรู้ขึ้นมาได้เอง
อะฮะ หลักๆเราคิดว่าน่าจะใช้วิธีแรกกับวิธีที่สามคือแบบเลิกเร็วเกินไปหรือว่าแบบว่ามีการบ่นตัดพ้อนิดหน่อยคือทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าพอ
อืม อืม
AI ใช้อะมันได้ผลจริงๆคือมีคนจำนวนมากเลยที่ไม่ไปก็ได้อาเดี๋ยวคุยต่ออีกนิดหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการคุยต่อเป็นชั่วโมงซึ่งมันได้ผล
อา ใช่ครับ จากการทดลองกับผู้ใช้งานมากกว่า สามพันสามร้อย คนเนี่ยเป็นจำนวนหลายครั้งพบว่าสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของการบอกลา เอ ไอ นี้เนี่ยจะถูกดึงรั้งเอาไว้แล้วกลวิธีต่างๆที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันได้ผลด้วยนะครับ
อา
สามารถเพิ่มการใช้งานต่อได้ถึง สิบสี่ เท่าตัว
คือมันก็ work ไงเพราะว่าพอเราดึงรั้งไว้แล้วเขาก็ใช้งานต่อใช้งานต่อก็มีแนวโน้มที่เราจะได้ทั้งแบบข้อมูลเพิ่มขึ้นหรือว่าได้เงินค่าสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม อืม
ก็เลยอยากจะให้เห็นภาพคร่าวๆว่าเพราะอะไรทำไมการคุยกับ เอ ไอ มันถึงได้ติดงอมแงมได้ขนาดนั้นทีนี้กลับมาที่การนอกใจว่าแล้วคุยกับ
อืม
เอ ไอ เนี่ยนอกใจหรือไม่นอกใจก็มีการไปสำรวจว่าพฤติกรรมแบบไหนบนโลกดิจิทัลที่คนมองว่าแบบนี้นอกใจแบบนี้ไม่นอกใจ แล้วการคุยกับ
อา
เอ ไอ เนี่ยก็ติดอันดับ ห้า อันดับแรกด้วย
ใช่
อ่ะอันดับที่หนึ่งคือคนมองว่า
นะครับ
sexting หรือว่าการส่งข้อความแบบเกี่ยวกับการยั่วยวนทางเพศอะหาคนอื่น
อืม
อันนี้นอกใจแน่นอน ต่อให้ตัวจริงไม่เจอกันน่ะ
อืม
แต่ว่าก็นับเป็นนอกใจใช่ป่ะ
ก็ใช่ อันนี้เรา อันนี้เราเห็นด้วย
อ่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เราคิดว่ามันควรต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ
ใช่ไหมเอออันนี้เธอตอบได้ดี
เออ
ตามมาที่อันดับที่สองก็คือการจ่ายเงินให้กับนายแบบนางแบบที่แบบว่าอาจจะมีการโชว์วาบหวิวบนเว็บแคมเนี่ยนับเป็นนอกใจ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ตามมาด้วย สาม การสมัครสมาชิก OnlyFans
อา อันนี้เป็นอันดับสามสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
นะครับ ทีนี้ประเด็นที่เราคุยกันมาเนี่ยอยู่ที่ข้อ สี่ กับข้อ ห้า นะครับข้อ
อืม
สี่ ก็คือการส่งข้อความทางเพศกับแชทบอท เอ ไอ
อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยถูกนับว่าเป็นการนอกใจนะครับ จากการสำรวจเนี่ยมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วก็การมีความสัมพันธ์รักโรแมนติกกับ เอ ไอ Companion ที่เป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆกับคู่คิด เอ ไอ ไปเลยอะ character เอ
อืม
ไอ อะไรประมาณนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้เห็นว่าตอนนี้คนเริ่มมองแล้วแหละว่าการคุยกับ เอ ไอ Companion เนี่ยมันถือเป็นการนอกใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคู่เลย
อืม
คือแต่ละคู่ใช่ก็จะมีแบบเส้นที่ต้องขีดเอาไว้
ที่จะตกลงกัน อืม เราคิดว่าแนวคิดแต่ละคู่อาจจะเหมือนกับว่ามีเส้นเนี้ย
อืม
ลึกไม่เท่ากัน
ใช่ๆคือมันก็ต้องเริ่มคุยเริ่มเคลียร์กันอย่างเช่นเธอบอกว่าไม่แล้วเราบอกว่าไม่นะเราว่ามันเป็นการนอกใจคือแบบสำหรับเราเนี่ยการกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่มั่นคงในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกเฮ้ยไม่ค่อยปลอดภัยมั่นคงในความสัมพันธ์แล้วอันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายแล้วอันนี้เนี่ยเป็นการตกลงกันไปแต่ละคู่แต่ละคู่ไปเลยอาจจะไม่มีอะไรที่จะมาเคาะฟันธงเลยว่าแบบนี้ไม่ได้นอกใจก็ลองไปคุยกับคู่ของคุณดู
อืม อาๆๆ อืม อืม เนาะ
ว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแบบไหนโอเคแบบไหนไม่โอเคก็พูดคุยกันตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่ต้องทะเลาะบ้านแตกหย่าร้างกันในอนาคต
อ่ะ ก็เป็นมุมมองแล้วก็เป็น report นะครับที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วจริงนะครับ
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับ ที่เอามาอัปเดตกันในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะนอกใจหรือไม่นอกใจคอมเมนต์กันได้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน Vantage Point สัปดาห์หน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ